เศรษฐีหนุ่มขับรถผ่านตลาดแต่ทันใดนั้นเขากลับเห็นแม่ยายเก่าของตัวเองนั่งขอทานอยู่ข้างถนน เขาตัดสินใจแอบตามเธอกลับบ้านทว่าในคืนนั้นสิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่คือความลับสุดช็อกที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลมหาเศรษฐีหนุ่มสวมชุดสูทสีเทาเดินออกจากรถหรูกลางตลาดสดที่แออัด กลิ่นปลาแห้งและเหงื่อคนผสมกันในอากาศร้อนอบอ้าว เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าดังสลับกับเสียงเหรียญกระทบโต๊ะ เขาเดินผ่านแผงผลไม้จนสายตาหยุดที่หญิงชราในเสื้อขาดรุ่งริ่ง เธอนั่งอยู่บนพื้นมือสั่นถือถ้วยเก่าๆเพื่อขอเศษเงิน แสงแดดส่องกระทบผิวที่เหี่ยวย่นและรอยแผลเป็นที่แก้ม ชายหนุ่มชะงักหัวใจเต้นแรง เขาจ้องมองใบหน้านั้นอย่างไม่เชื่อสายตา มันคือแม่ยายเก่าของเขา หญิงที่เคยดูถูกเขาว่าไม่คู่ควรกับลูกสาวเธอ ตอนนั้นเธอมั่งคั่งมีบ้านใหญ่โตมีคนรับใช้มากมาย แต่วันนี้เธอนั่งอยู่กลางฝุ่นในตลาดเหมือนคนไร้บ้าน ชายหนุ่มกลืนก้อนแข็งในลำคอเขาไม่กล้าเข้าไปพูด มือที่เคยสวมแหวนทองของเธอสั่นไหวขณะรับเหรียญจากคนแปลกหน้า เขายืนมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังกลับไปที่รถ แต่หัวใจกลับไม่ยอมให้เขาปล่อยผ่าน เขาสั่งคนขับให้จอดรอและเดินตามหญิงชราอย่างเงียบๆ เธอเดินช้าๆผ่านตรอกแคบๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าและเสียงสุนัขเห่า เธอหอบถุงผ้าที่เต็มไปด้วยเศษขยะและขวดพลาสติก แสงเย็นของเย็นวันนั้นทอดยาวบนพื้นเปียกชื้น ชายหนุ่มก้าวตามไปเรื่อยๆ จนหญิงชราเลี้ยวเข้าบ้านไม้เก่าที่ดูเหมือนจะพังได้ทุกเมื่อ ประตูเปิดออกเสียงเอี๊ยดดังขึ้นอย่างแผ่วเบา เขายืนอยู่หน้าประตูมองลอดผ่านช่องไม้เก่า ภายในห้องมีเพียงแสงจากเทียนเล่มเล็กส่องกระทบผนัง เสียงหายใจแผ่วๆของใครบางคนดังออกมาจากมุมมืด หญิงชราเดินเข้าไปช้าๆวางของไว้ข้างเตียงไม้ แล้วเสียงของเธอก็ดังขึ้นเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่กลับมาแล้วนะลูก ชายหนุ่มขมวดคิ้วความสงสัยเริ่มก่อตัว เขาเพ่งมองเข้าไปในเงามืด และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบในมุมมืดนั้น มีร่างของหญิงสาวนอนนิ่งอยู่บนเตียงไม้เก่า ผ้าห่มบางๆปิดถึงอก แต่แสงเทียนเผยให้เห็นผิวซีดขาวและดวงตาที่หลับสนิท ชายหนุ่มเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก หญิงสาวคนนั้นคือ เมย์ อดีตภรรยาที่เขาเชื่อว่าจากโลกนี้ไปนานแล้ว เขาเคยไปร่วมงานศพเห็นโลงเห็นเถ้ากระดูก แต่ตอนนี้เธออยู่ตรงหน้า หญิงชรานั่งลงข้างเตียง มือสั่นๆลูบผมของลูกสาวอย่างอ่อนโยน ลูกจ๋าแม่เอาข้าวมาให้นะ เสียงเธอเต็มไปด้วยความรักปนเศร้า ชายหนุ่มยืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ทุกอย่างเงียบมีเพียงเสียงลมหายใจของหญิงชรา เขาพยายามหายใจลึก กลิ่นอับของห้องผสมกับกลิ่นยาและกลิ่นชื้นจากไม้เก่า ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในที่ต้องห้าม เทียนเริ่มสั่นไหวเปลวไฟกระพริบสะท้อนบนใบหน้าเหี่ยวย่น เงาของหญิงชราพาดยาวบนผนังราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง เธอตักข้าวในกล่องเก่าๆแล้วป้อนให้หญิงสาวบนเตียง แต่ข้าวกลับตกลงมาเต็มพื้นไม่มีใครขยับ ลูกต้องกินนะไม่งั้นจะไม่มีแรง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ ชายหนุ่มขยับเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นทีเขาอยากพูดอยากถามแต่เสียงกลับไม่ออก แล้วเขาก็เห็นสิ่งหนึ่งข้างเตียง กระป๋องโลหะเล็กๆมีชื่อของเมย์ติดอยู่ มันคือกระป๋องเก็บอัฐิ มือของเขาสั่นเขามองหญิงชราด้วยสายตาเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน หญิงชราหันมาช้าๆสายตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ริมฝีปากกลับยิ้มอ่อน ลูกยังอยู่กับแม่เสมอจ้ะ เธอพูดพลางลูบแขนของร่างไร้วิญญาณบนเตียงอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก เสียงไม้ใต้เท้าเขาร้องเอียดเบาๆหญิงชราหันขวับมาทันที ใครอยู่ตรงนั้น เสียงดังลอดออกมาพร้อมกับลมหายใจหอบ ชายหนุ่มชะงักในเงาแสงเทียนส่องใบหน้าเขาเล็กน้อย หญิงชราจ้องเขาตาเบิกกว้างเหมือนเห็นผี คุณคุณตามมาทำไม เสียงของเธอสั่นปนโกรธและหวาดกลัว เขาก้าวเข้าไปช้าๆแม่ผมแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมย์ หญิงชราส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม พวกเขาเอาลูกฉันไปเผาแต่โลงเปล่าฉันเอาเธอกลับมาเอง ชายหนุ่มยืนตัวแข็ง สมองปั่นป่วนไปหมด หญิงชราพูดต่อด้วยเสียงสั่นเครือ ไม่มีใครเชื่อฉันไม่มีใครรู้ว่าเธอยังมีลมหายใจตอนนั้น เธอลูบผมของลูกสาวอีกครั้ง มือค่อยๆสั่นแรงขึ้น แม่รักษาเธอไว้ที่นี่ไม่ให้ใครเอาไปอีก แสงเทียนสั่นไหวแรงขึ้น เงาของแม่และลูกพาดไปทั่วผนังเหมือนภาพเคลื่อนไหว ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนขาไม่มีแรง เขาถอยไปชนประตูไม้ดังปัง หญิงชราเงยหน้ามอง แววตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและความรักที่เกินขอบเขต ไม่มีใครพรากลูกฉันได้อีกไม่มีวัน เสียงของเธอดังก้องในห้องเล็กๆนั้น ชายหนุ่มก้าวถอยหลังช้าๆในขณะที่เทียนเริ่มดับลงทีละเล่ม และในความมืดนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจากบนเตียงเสียงหายใจแผ่วเบาที่ไม่ควรจะมีอยู่จริง ชายหนุ่มยืนนิ่งในความมืด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตัวเอง เสียงหายใจนั้นยังคงดังอยู่ แผ่วเบาแต่มีจังหวะชัดเจนเหมือนของคนมีชีวิต เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก มือเย็นเฉียบเหงื่อไหลตามขมับ เงาไฟจากเทียนที่เหลือเพียงเล่มเดียวไหวระริก ส่องให้เห็นใบหน้าของหญิงสาวบนเตียงอีกครั้ง เปลือกตาเธอเริ่มกระตุกเล็กน้อย ริมฝีปากสั่นราวกับพยายามพูดอะไรบางอย่าง ชายหนุ่มเบิกตากว้าง เขาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น หญิงชราก้มลงข้างหูของลูกสาว พูดด้วยเสียงอ่อนโยน ลูกจ๋าแม่อยู่นี่นะอย่ากลัวนะ มือของหญิงสาวขยับเบาๆเหมือนจะตอบสนอง ชายหนุ่มก้าวเข้าไปใกล้อีกนิด กลิ่นอับของยาเก่าและกลิ่นเลือดจางๆลอยเข้าจมูก เขายกมือขึ้นปิดปาก ดวงตาไม่ละไปจากร่างนั้นแม้แต่วินาทีเดียว หญิงชราเหลือบมองเขา สายตาเธอแปลกประหลาด มีทั้งความรักความเจ็บปวดและความหวาดระแวง อย่าเข้ามา เธอตะโกนเสียงแหลม เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องไม้เก่า เทียนสั่นแรงจนเปลวไฟแทบดับ ชายหนุ่มหยุดชะงัก แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แม่ผมต้องรู้ความจริงเธอเป็นยังไงกันแน่ หญิงชราส่ายหน้าน้ำตาไหลริน เธอเอามือปิดปากลูกสาวไว้แน่น เธอไม่เข้าใจ พวกเขาอยากให้เธอตายอยากเอาทุกอย่างของเธอไป เสียงของหญิงชราเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เหมือนเธออยู่ในโลกของตัวเองมานาน ชายหนุ่มพยายามสงบใจ เขาเดินเข้าไปอีกก้าวจนได้ยินเสียงพื้นไม้แตกใต้เท้า หญิงสาวบนเตียงลืมตาช้าๆ แสงเทียนสะท้อนในดวงตาที่หม่นหมองแต่ยังมีชีวิต เธอพยายามจะพูด ริมฝีปากขยับช้าๆ ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้ชายหนุ่มหัวใจแทบหยุดเต้น หญิงชราหันมาทันทีดวงตาเบิกกว้าง อย่าพูดนะลูกอย่าพูด เธอจับลูกสาวไว้แน่น ร่างบางของหญิงสาวพยายามดิ้นอ่อนๆน้ำตาไหลจากหางตา ชายหนุ่มพุ่งเข้ามาดึงแขนหญิงชราออก หยุดนะ คุณกำลังทำร้ายเธอ หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง เธอพยายามแย่งตัวลูกกลับไปกอดไว้แน่นเหมือนของรักสุดหัวใจ ไม่มีใครเอาเธอไปอีกไม่มีวัน เสียงร้องของเธอดังก้องไปทั่วบ้าน เทียนดับลงในจังหวะเดียวกับเสียงร้องสุดท้าย ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งห้อง ชายหนุ่มรู้สึกถึงมือเย็นเยียบที่จับแขนเขาแน่น เขาหันขวับไปมองแต่ไม่เห็นหน้าใคร เสียงหายใจของหญิงสาวดังขึ้นข้างหู เบาแต่ใกล้จนขนลุกซู่ เธอรู้ไหมฉันไม่เคยตายเลย เสียงนั้นเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความเศร้า แล้วแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างก็ส่องเข้ามาในห้องในเสี้ยววินาที เผยให้เห็นภาพที่ทำให้ชายหนุ่มแทบทรุดลงกับพื้น หญิงสาวนั่งตรงขึ้นบนเตียง ผมยาวรุงรังปิดใบหน้า มือของเธอยังถูกพันด้วยผ้าขาวที่มีคราบเลือดแห้ง หญิงชรายืนอยู่ข้างเตียง แต่ใบหน้าเธอขาวซีดจนแทบไม่มีสีเลือด ชายหนุ่มถอยหลังชนผนัง ภาพตรงหน้าเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางหนี เสียงฝนเริ่มตกลงบนหลังคาไม้เก่า หยดน้ำไหลตามผนังเหมือนเส้นเลือด หญิงสาวเงยหน้าช้าๆ ดวงตาเธอมืดดำไม่มีประกายของชีวิตเหลืออยู่ แม่บอกว่าฉันยังอยู่ แต่ที่จริงฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้เลย เสียงนั้นเบาราบเรียบแต่เย็นลึกจนชายหนุ่มขนลุกทั้งตัว หญิงชราก้มหน้าร้องไห้ มือยังจับแขนลูกสาวไว้แน่น แม่ขอโทษนะลูกแม่แค่ไม่อยากเสียเธอไปอีก ชายหนุ่มมองสองแม่ลูกด้วยหัวใจที่สั่นไหว กลัวจนแทบขยับไม่ได้แต่ก็สงสารจับใจ เขาเอื้อมมือออกไป ผมจะช่วยทั้งสองคนขอแค่บอกผมทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หญิงสาวเงียบ ก่อนจะหันมามองเขาตรงๆอยากรู้เหรอว่าใครกันแน่ที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เสียงของเธอดังขึ้นพร้อมกับสายฟ้าที่ฟาดลงกลางตลาดใกล้บ้าน ไฟจากฟ้าแลบส่องให้เห็นบางอย่างบนผนัง ภาพถ่ายของชายหนุ่มเองกำลังยืนกอดหญิงสาวคนนั้น และมีรอยขีดสีแดงพาดผ่านหน้าเขาอย่างแรงเหมือนรอยแค้นที่ยังไม่จบ ชายหนุ่มยืนนิ่งตัวชาไปทั้งร่าง แสงฟ้าแลบจากด้านนอกยังสะท้อนบนภาพถ่ายบนผนัง ภาพของเขากับหญิงสาวที่เคยเป็นภรรยา และรอยขีดสีแดงเข้มพาดผ่านหน้าเขาเหมือนรอยมีด ลมหายใจของเขาเริ่มหนัก เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงฝนที่กระหน่ำข้างนอก ใครๆทำแบบนี้เขาพูดเสียงสั่น หญิงสาวหัวเราะเบาๆเสียงนั้นแห้งและเย็นเหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนตาย คนที่เธอเห็นในกระจกทุกวันไง ชายหนุ่มขมวดคิ้วความสับสนแทรกเข้ามาแทนความกลัว เขาหันไปมองกระจกแตกที่มุมห้อง แสงฟ้าจากด้านนอกสะท้อนให้เห็นเงาของตัวเขาเอง แต่ในเงานั้นใบหน้าของเขาเปื้อนเลือด และมีรอยขีดแดงพาดข้ามดวงตาเหมือนในภาพบนผนัง นี่มันอะไรกันเขากระซิบ หญิงชราก้าวเข้ามาช้าๆมือเธอสั่น ลูกจำไม่ได้เหรอว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น เสียงฝนเริ่มแรงขึ้นอีก ลมพัดให้หน้าต่างไม้กระแทกผนังดังปังๆชายหนุ่มหลับตา ภาพความทรงจำเก่าก็แล่นกลับเข้ามาอย่างรวดเร็ว คืนหนึ่งเสียงทะเลาะกันในบ้านหลังเดิม เขาโกรธจนหมดสติ มือเขาผลักเมย์อย่างแรง ร่างเธอล้มกระแทกโต๊ะไม้ เลือดไหลเต็มพื้น เสียงของเขาเองในวันนั้นยังดังก้องในหัว ถ้าเธอออกไปจากบ้านนี้ก็อย่ากลับมาอีก เขาหายใจติดขัด ภาพในหัวหมุนวนไม่หยุด หญิงสาวบนเตียงยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วเรียวที่สั่นไหวชี้ตรงมาที่เขา เธอจำได้แล้วใช่ไหมว่าใครกันแน่ที่ฆ่าฉัน เสียงเธอเย็นเยือกจนชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล หญิงชราเอามือปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น แม่พยายามช่วยเธอพยายามทุกทางแต่เธอไม่ฟื้นอีกเลย ชายหนุ่มก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาจับอยู่ที่หญิงสาวที่ยังคงมองเขาไม่กระพริบตา แววตานั้นทั้งเศร้าทั้งโกรธและเต็มไปด้วยความอาฆาต ผมผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ หญิงสาวยิ้มมุมปาก รอยยิ้มนั้นช้าเยือกเย็นเหมือนคนที่ไม่รู้จักความกลัวอีกแล้ว ทุกอย่างที่เธอมีทุกสิ่งที่เธอภาคภูมิใจมันเกิดจากเลือดของฉันทั้งนั้น เสียงเธอแผ่วเบาแต่ทิ่มแทงใจอย่างแรง เธอมีบ้านมีรถมีเงินทองแต่ฉันนอนอยู่ในความมืดมาหลายปี ชายหนุ่มสั่นทั้งตัว ฉันจะชดใช้ฉันจะทำทุกอย่างขอแค่เธอหยุดเถอะ หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆมันสายไปแล้ว จู่ๆแสงเทียนเล่มสุดท้ายก็ดับลง ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงลมหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหลังเขา เย็นเยียบจนรู้สึกถึงลมหายใจที่ต้นคอ ชายหนุ่มหันกลับไปช้าๆและเห็นร่างของหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้จนแทบจะได้กลิ่นเลือดแห้งที่คอเสื้อ เธออยากชดใช้เหรอเสียงนั้นดังชัดในความมืด ชายหนุ่มพยักหน้ามือสั่นไม่หยุด ใช่ผมยอมทุกอย่างขอแค่ให้เธอไปจากที่นี่ หญิงสาวก้าวเข้ามาอีก เธอยกมือขึ้นแตะหน้าอกเขาเบาๆงั้นคืนลมหายใจของฉันมา ทันใดนั้นชายหนุ่มรู้สึกเหมือนอากาศทั้งหมดหายไปจากปอด หน้าอกเขาบีบรัด เขาพยายามหายใจแต่ไม่สำเร็จ แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นว่าเขากำลังทรุดลงข้างเตียง ในขณะที่หญิงสาวหายใจลึกอย่างอิ่มเต็ม หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง ไม่อย่าทำลูกฉัน แต่หญิงสาวเพียงหันมามองแม่ของเธอ แม่ตอนนี้ฉันได้กลับมาแล้ว เสียงของเธอนุ่มแต่มีบางอย่างในนั้นที่ไม่ใช่เสียงของคนเป็น ฝนยังตกหนัก สายฟ้ายังฟาด และเมื่อทุกอย่างสงบลง ในบ้านไม้เก่าหลังนั้นเหลือเพียงเงาสองเงาอยู่ในความมืด เงาหนึ่งยืนนิ่งอีกเงาหนึ่งนอนแน่นิ่งกับพื้น และเสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาว แผ่วลอดออกมาพร้อมลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างแตกๆของบ้าน เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนอยู่ในบ้านไม้เก่าที่เปียกชื้น มันเบาแต่ชัดเจนเหมือนเสียงที่ดังมาจากในอกของใครบางคนมากกว่าปาก หญิงชรานั่งทรุดลงข้างเตียง มือเธอสั่นขณะที่มองลูกสาวที่ยืนอยู่กลางห้อง ร่างนั้นยังคงเหมือนเดิมแต่ในแววตาไม่ใช่ลูกสาวคนเดิมอีกต่อไป เมลูกนั่นไม่ใช่ตัวลูกนะ เสียงของแม่แหบพร่าปนทั้งกลัวและสับสน หญิงสาวค่อยๆหันมามองแม่ ใบหน้าซีดเงาของไฟฟ้าฟาดส่องให้เห็นรอยแผลที่คอยังไม่จาง เธอยิ้มอ่อนแต่ในรอยยิ้มนั้นมีบางสิ่งแปลกประหลาด แม่จ๋าหนูอยู่ตรงนี้หนูแค่กลับมาช้าไปนิดเดียว น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนแต่เย็นเฉียบจนแม่ขนลุกซู่ หญิงชราเอามือทาบอก ลูกของแม่ตายไปแล้วสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าแม่ตอนนี้มันคืออะไร หญิงสาวก้าวช้าๆเสียงเท้าเธอกระทบพื้นไม้ดังเอียดทุกก้าว เธอยื่นมือออกไปจับมือแม่ มือเย็นเฉียบเหมือนจับน้ำแข็ง แม่จำได้ไหมคืนที่แม่ช่วยฉัน แม่พูดเองว่าจะไม่ปล่อยให้ฉันไปไหนอีก หญิงชราน้ำตาไหล เธอส่ายหัวแรงๆแม่แค่แค่ไม่อยากเสียลูกไปอีกแม่รักลูกเหลือเกิน หญิงสาวยิ้ม งั้นก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมไงแม่ ในขณะนั้นเอง ร่างของชายหนุ่มที่ล้มอยู่ข้างเตียงเริ่มขยับ เสียงหายใจหอบดังขึ้นในความมืด เขาเปิดตาหอบแรง ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวน เขามองเห็นเพียงเงาเบลอๆของสองแม่ลูกยืนอยู่ เกิดอะไรขึ้นผมอยู่ที่ไหน หญิงสาวหันกลับมาช้าๆผมยาวของเธอเปียกแนบหน้า อยู่ในที่ที่เธอควรอยู่ เธอก้าวเข้ามาใกล้ ชายหนุ่มถอยหลังชนผนัง เสียงหัวใจเต้นดังเหมือนกลองในอก ฉันให้ชีวิตเธอคืนแล้วเธอกระซิบ แต่จากนี้ไปเธอจะต้องอยู่เพื่อฉัน แสงฟ้าแลบสว่างทั่วห้องอีกครั้ง ชายหนุ่มเห็นใบหน้าของเธอชัดเจน ดวงตาคู่นั้นกลวงไม่มีแววชีวิต แต่ในแววตานั้นกลับมีเงาของเขาสะท้อนอยู่ เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงในบางสิ่ง เหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืดในดวงตาของเธอ เสียงแม่ของเมย์ร้องให้สะอึกสะอื้น พ่อเถอะลูกอย่าทำเลยนะแม่ขอร้อง หญิงสาวชะงัก แววตาเธอสั่นไหวเล็กน้อย เธอหันกลับไปหาแม่ แม่ก็อยู่ด้วยกันสิแม่บอกเองว่าเราจะไม่แยกจากกันอีก หญิงชราเริ่มถอยหลัง มือสั่นจนแทบถือเทียนไม่อยู่ แม่กลัวลูกแล้วนี่ไม่ใช่เมย์ลูกไม่ใช่เมย์ของแม่ เสียงกรีดร้องของหญิงชราแทรกไปกับเสียงฟ้าร้อง หญิงสาวยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอียงคอเล็กน้อย งั้นแม่ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว เธอพูดเบาๆแล้วเงยหน้าขึ้น ทันใดนั้นลมเย็นจากด้านนอกพัดแรงจนประตูเปิดออก เทียนดับลงทันที เหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่ส่องเป็นช่วงๆชายหนุ่มพยายามคลานไปทางประตู แต่เหมือนมีกำลังบางอย่างดึงเขากลับเข้ามา เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นดังขึ้น เธอหนีไม่ได้หรอก เขาหันกลับไป และเห็นว่าเธอกำลังเดินเข้ามาช้าๆร่างของเธอเหมือนลอย เท้าแทบไม่แตะพื้น ทุกครั้งที่ฟ้าแลบ ภาพของเธอเหมือนซ้อนกันหลายชั้น เหมือนเธออยู่ทุกมุมของห้องพร้อมกัน ตอนนี้ถึงตาเธอบ้างแล้วที่จะรู้ว่าการอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายมันเป็นยังไง เธอพูดพลางยกมือขึ้นแตะอกเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มร้องลั่น ร่างเขากระตุกแรงเหมือนถูกกระชากด้วยพลังที่มองไม่เห็น หญิงชราร้องให้สุดเสียง เมหยุดเถอะลูกแม่ขอร้อง หญิงสาวหยุดชะงัก น้ำตาเริ่มไหลช้าๆเธอหันมามองแม่ แม่ถ้าแม่รักฉันจริงแม่จะต้องอยู่กับฉันตลอดไป เธอจับมือแม่ไว้แน่น หญิงชราพยายามดิ้นแต่ไม่อาจหลุด ในวินาทีนั้น แสงจากฟ้าแลบส่องสว่างทั่วห้องอีกครั้ง เสียงไม้แตกดังสนั่น หลังคาบ้านเก่าร่วงลงบางส่วน และทุกอย่างก็เงียบลง มีเพียงเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด กับเงาดำสองเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน หนึ่งยืนอยู่หนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียง และชายหนุ่มที่เคยหายใจแรงเมื่อครู่ ตอนนี้เงียบสนิท ดวงตาเปิดกว้างแต่ไม่มีแววชีวิตเหลืออยู่เลย สายฝนยังคงเทกระหน่ำใส่หลังคาไม้เก่าที่พรุนจนแทบไม่เหลือสภาพ หยดน้ำซึมรั่วผ่านช่องไม้ตกกระทบลงบนพื้นดินในบ้าน เสียงแปะแปะดังก้องท่ามกลางความเงียบ หญิงชรายังนั่งนิ่งอยู่ข้างเตียง มือยังถูกหญิงสาวจับไว้แน่น แสงจากฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นคราบเลือดบนปลายนิ้วของแม่ แม่เจ็บไหม เสียงของหญิงสาวอ่อนโยนแต่ไร้ความรู้สึก หญิงชราพยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้ม ลูกปล่อยมือแม่เถอะนะ หญิงสาวมองหน้าแม่อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆคลายมือออก เธอถอยหลังไปสองก้าวยืนนิ่งเหมือนคนหมดเรี่ยวแรง แม่ไม่เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงกลับมา หญิงชราสะอื้นแม่ไม่ต้องการอะไรแล้วแม่แค่อยากให้ลูกไปอยู่ในที่ที่สงบ หญิงสาวหัวเราะเบาๆที่สงบงั้นเหรอ เธอหันไปมองร่างของชายหนุ่มที่นอนแน่นิ่ง เขาเคยสัญญากับฉันว่าจะไม่ทิ้งแต่เขาทิ้งฉันไว้ในวันที่ฉันต้องตาย เสียงลมหายใจของแม่สะดุด หนูหมายถึงเขาเป็นคน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงฉาน ใช่เขาเป็นคนผลักฉันลงน้ำในคืนนั้น สายฟ้าฟาดอีกครั้งเสียงดังสะเทือนทั้งบ้าน หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง เธอจำได้วันนั้นลูกสาวหายไปหลังทะเลาะกับสามี แต่เธอไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆหญิงสาวเดินเข้าไปใกล้ร่างชายหนุ่ม ย่อตัวลงช้าๆลูบแก้มเขาอย่างแผ่วเบา ตอนนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนที่เธอเคยสัญญา แต่ในแวบนั้นเอง ชายหนุ่มกระตุกเบาๆมือของเขาเริ่มขยับเหมือนมีใครบางคนดึงวิญญาณเขากลับมา หญิงสาวชะงัก ไม่เธอต้องอยู่กับฉัน แสงในห้องเริ่มสั่นไหวเทียนที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นเอง เปลวไฟโยกแรงจนเงาทั้งหมดบนผนังบิดเบี้ยวเป็นรูปร่างคนหลายคน เสียงกระซิบดังขึ้นรอบบ้านเหมือนมีคนหลายร้อยพูดพร้อมกัน หญิงชราปิดหูร้องลั่นหยุดหยุดเถอะลูก แต่หญิงสาวกลับยิ้ม แม่ได้ยินไหมพวกเขากำลังเรียกฉัน เธอหันไปทางผนังไม้ และทันใดนั้นเสียงเคาะตึกตึกตึกก็ดังตอบกลับมาจากอีกฝั่ง แรงขึ้นชัดขึ้นเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างนอก ชายหนุ่มเริ่มลืมตาอีกครั้ง แต่ดวงตาเขาไม่ใช่ของเดิมดำสนิทไม่มีสีขาวเหลืออยู่เลย เขาลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า แล้วพูดเสียงทุ้มต่ำ เธอกลับมาหาฉันฉันก็จะอยู่กับเธอ หญิงสาวยิ้มอย่างพอใจ เห็นไหมแม่ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้ว หญิงชราส่ายหัวอย่างสิ้นหวัง ลูกนี่มันไม่ใช่ชีวิตนี่มันคือคำสาป หญิงสาวค่อยๆเดินเข้าไปกอดแม่ คำสาปของความรักต่างหาก ขณะที่เธอกอดเสียงฝนก็เริ่มเบาลง ลมสงบลงอย่างผิดธรรมชาติ อากาศรอบตัวเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจแผ่วเบาของแม่ที่เริ่มช้าลง และเมื่อฟ้าแลบอีกครั้ง เงาของหญิงสาวและแม่ก็หายไปจากตรงนั้น เหลือเพียงบ้านไม้เก่าที่เงียบ ร่างของชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่กลางห้อง มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาว่างเปล่า สายฝนหยุดตก และเสียงนาฬิกาเก่าบนผนังเริ่มเดินอีกครั้ง ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ในเงามืดข้างหลังเขา มีเงาผู้หญิงสองคนยืนเคียงกัน ยิ้มและมองออกไปยังความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดรุ่งเช้าหลังพายุผ่านไป ตลาดที่เคยจอแจกลับเงียบสงัดอย่างประหลาด แม่ค้าเริ่มทยอยมาตั้งร้าน แต่เมื่อเดินผ่านตรอกเล็กๆด้านหลังตลาด พวกเขากลับพบเพียงบ้านไม้เก่าที่พังครึ่งหนึ่ง และความเย็นวาบที่ลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น บนพื้นยังคงมีรอยเท้าคนเปียกน้ำลากยาวเข้าไปในบ้าน แต่ไม่มีร่างใครเหลืออยู่เลย บางคนพูดว่าพอถึงยามค่ำ จะเห็นเงาผู้หญิงสองคนยืนอยู่ข้างหน้าต่าง รอยยิ้มของพวกเธอสะท้อนในแสงจันทร์ และข้างหลังพวกเธอมีชายหนุ่มในชุดสูทยืนมองเงียบๆบ้านหลังนั้นกลายเป็นที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก ชาวบ้านเรียกมันว่าเรือนคำสาปแห่งความรัก เพราะทุกคืนฝนตกเสียงผู้หญิงจะดังแผ่วเบาออกมาจากข้างใน แม่อย่าทิ้งหนูนะ และเสียงชายหนุ่มตอบกลับอย่างสั่นเครือ ฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป แสงฟ้าแลบส่องผ่านหน้าต่างแตก เผยให้เห็นภาพเงาของทั้งสามคน กอดกันอยู่ในห้องที่เงียบงัน ก่อนทุกอย่างจะดับวูบไปพร้อมกับเสียงฟ้าร้องครั้งสุดท้าย และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเห็นร่างของชายหนุ่มมหาเศรษฐีอีกเลย แต่ในทุกคืนที่ฝนโปรย คนที่ผ่านไปแถวนั้นต่างบอกตรงกันว่า ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่ในบ้านหลังนั้น พร้อมเสียงผู้หญิงกระซิบคำเดิมซ้ำๆความรักไม่ได้จบลงเมื่อเราตายไปมันแค่เริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่มีวันเช้าอีกต่อไป